ไปลูกพี่
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
มันซ่ามันซ่ามันซ่า เอ้า อย่าโดดดิลูกอย่าโดดดิลูกอย่าโดดเออถูกต้อง
มึงจะได้ขึ้นสะพานไหมสัตว์
ยิงคนขับรถไฟแล้ว
เก่ง
ไป
ดีมึงขับรถไฟเหรอ ขับรถไฟเอาไอ้เหี้ยแมวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันรถไฟจะได้ไม่ไปไหนไง
คนขับรถไฟอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เฮ้ยไม่เท่านี้รถไฟก็เป็นของเราแล้วปูนปูนเห็นป่ะคุ้มป่ะคุ้มป่ะคุ้มค่าป่ะไม้ไก่ไม้ไก่ไม้ไก่
อ้าว
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
มึงยังไงวะมึงอ่ะมึงยังไงวะ อย่าไว้น้ำป่ะอย่าไว้น้ำป่ะ ตายไปวะน่ะ
เหี้ยแมวตาย สัตว์ ไอ้เหี้ยแมว
ไอ้
เหี้ยแมวแม่งมัดเชือกแล้วโยนลงน้ำเลย
โคตรเหี้ย
มึงไม่ดิ้นเว้ย
กูไม่รู้ว่ามันจะทำอย่างนั้น คือมันเหี้ยมาก ไอ้สัตว์
เอ้ยหยุดนี่คือการปล้น อย่าชนอย่าชน
ให้กูหยุดกูชนแม่งเลย
เฮ้ยมีโดนไล่ล่าแล้วว่ะจะได้เลยว่ะ
จริงเหรอมีคนล่าเราจริงเหรอ
ไม่ใช่ล่าเราล่าผม
อ๋อเหรอแล้วคุณไปทำอะไรเขาอ่ะ
ขโมยรถคันเมื่อกี้มาไง
โอ้ยเหี้ย ตายแล้ว
อะใครตาย
กู
เนี่ย นี่มันรู้ว่าใครเก่งกว่า รู้ด้วยผมเนี่ย มาทั้งเมืองผมก็ไม่กลัว เนื้อเก่งช่วยด้วย ตรงนี้ศพเต็มเลยอู้ระเบิดไฟระเบิดไฟ โอ้โหไม่ เผาโอ้ยโอ้ยไม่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  มึงฆ่ากูดีกว่าลูกพี่
ลอยมิลเลอร์ทำงี้เหรอ
เดินหน้าไปดิลูกพี่ ลูกพี่มาเล็งอะไรอยู่ตรงนี้วะลูกพี่ไปข้างหน้าเอออย่างนั้น ลูกพี่ยิงใครวะนะ ยิงใครวะนะอ้าวลอยมิลเลอร์ <laughs> เฮ้ยผมอยู่ฝั่งตำรวจแล้วเว้ย ช่วยด้วย ใช่ฉันไม่อยู่ตรงนี้ แล้วตำรวจไม่เห็นด้วยเว้ย <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงเว้ยพระเอกเอ้ยนางเอกย่อมมาตอนท้าย
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะ มึงอยู่หลังสุดเลยกูตามหัวหน้าอยู่นะ
ห่างออกไปประมาณ <laughs> มาชนรั้ว
เดี๋ยวดิกกี้แม่งน้อยใจว่ะไม่ได้ไม่ได้
มาชนรั้ว
เดี๋ยวดิกกี้น้อยใจ
ชนอีกแล้ว ไปโอเค อยากให้ผมทำอะไรครับ เสียงอะไรวะ อ้าว <laughs> เฮ้ย มึงทำร้ายคิริโตะอาซึนะ เฮ้ย มึงทำร้ายคิริโตะอาซึนะ แล้วสวัสดิ์อาร์ตจะเป็นไงต่อ
ลูกพี่ผมพลาดเลยแล้ว ลูกพี่เชื่อผมเอ้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ไปลองเนี่ย
รู้ป่ะ ผู้ที่อยู่เหนือห่วงโซ่อาหารสูงสุดอ่ะคือใคร
หยุดลง
ตามเลยข้าวคิริโตะอาสุนะคิริโตะอาสุนะ
มันจะเอาอ่ะกิโตะอาซึนะแม่งมาแค้นว่ะไอ้เหี้ยกิโตะอาซึนะมาไอ้สัตว์ ฟังไม่ชัด
Where should I shoot you at? The face?
You can shoot me. You can shoot me everywhere.
Okay. How about here? Are you hurt?
No. Nope.
Why? Are you God?
No, I am God.
He not watch anime.
อ๋อ
You can kill him.
อ๋อ
But I watch anime. I know Kirito and Asuna. We are friends, guys.
ให้ใครชนวะ
ไอ้เหี้ย
ตามเส้นเหลืองไปเลย
ไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้รอให้ครบก่อน
โอ้
ใครลง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันจะให้เงินเราเท่าไหร่อ่ะมันจะให้หมวกเราด้วยนะ
เป็นหลักฐาน
ช่วยไม่ได้นะ
หนีไปกูกระทืบมึงเลยสัตว์
ผมตามหลังมันอยู่ไม่ให้มันหนีเงินอยู่นี่อย่างนั้นเหรอ
เจอละ
เจออะไร
เงิน
เฮ้ยไปไหนฆ่าได้ยังฆ่าได้ยังฆ่าได้ยัง
โคตรเหี้ยเลยมึงรับ offer จากเขาแล้วมึงก็ไล่ยิงเขาให้ตายไอ้สัตว์
เฮ้ยลงตกแล้วตกแล้วตกแล้วตกมาแล้ว <laughs> แล้วเราเอาศพตัวจริงไปแทนได้ไหม
เออเอ้ยเอาไปได้แล้วเนี่ยตัวจริงตาย
ได้ไหม
อย่างนี้
ใช่ไหม
โคตรเหี้ย
แหมโลกใบนี้ช่างโหดร้ายจริง
มันเป็นธุรกิจที่
ใช่
สมแล้วที่เป็นเอาลอ
อ้าวไม่ตั้งยิงเพื่อนเหรอ
ใช่มันไม่ตั้งยิงเพื่อนว่ะ
อ้าว อยากให้ด่าว่าอะไร
น้องใหม่ดวลกันแล้วมึงก็เดินไปจนกว่ากูจะบอกให้หยุดต่อสัญญานะครับ
อ่ะ อืม
ตายลุง โอ้ยสอนวิชามาทำไมยิงไม่ทันนะ
โอ้โห ผมต้องทำเด็กคุณเนี่ยเป็นกล้านะ
ไม่หัว
แม่มึงอยากไปดวงจันทร์ป่ะเนี่ยมายืนตรงนี้
มีหมวกนะ มันไม่หลุดอ่ะ มันหมวกผ้าหรือหมวกเกาะเนี่ย เล่า
เล่า
เล่ามา
ไม่รู้ว่าเพลงคลาสสิก
เล่ามา เอามานี่
ไอ้ใครอ่ะ
มัน
โอ้ยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะ
เล่นกีตาร์
เออ
ป่วยอะไรวะนี่
โอ้ย
ไม่ได้เลยยังไม่
เอาเหรอวะ
เอ้ย
เหรอ
อะไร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 
มันไม่ถูกต้อง
ไม่ไงแล้วอีดอก
เฮ้ยทำไมทำกูอย่างนี้วะ
อีออก ไอ้ไงหัวลมหัวลมมาล้ม ได้ค่อยๆไป อย่าให้แกเถื่อน
โอ้ย
คิดซะว่า
โอ้ยโดน มันไม่ยอมให้เข้าอ่ะมันเอาศพเข้าไม่ได้ทำไมอ่ะ
มันก็ไม่เอาศพเข้าไปสิโว้ย
เฮ้ยใครเอาผู้หญิงมายืนอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะมองไม่เห็นมันเลย มันบังมิดเลยแม่ง ข้างในมันก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เหมือนเดิมอ่ะ แล้วพอ
อุ้ย
มันก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เหมือนเดิมอ่ะแล้วมันพอเดินเข้าไปมันก็บอกยินดีต้อนรับ โอ้แม่งไม่ลาม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยตายเดี๋ยวดูเช็คก่อนตายยัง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  ยังเว้ยยัง
อันนี้ลงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ฝีมือไม่พอไงนี่คอยดู เอาอีกดิเอาอีกดิ
อะไรเหี้ย ด้วย ลงด้วยเว้ยลงเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูตรงเชือกให้ อ้าวตายขอโทษ
ขี้เกียจขี่ม้า แล้วมึงลงน้ำแล้วอยู่ ปืนใหม่ น้ำมันก็หมดแล้วเราก็ยังไม่ได้ซื้อ มาล่องแคนยอนเลยตอนนี้ โอ้ตายแล้วมีเวลา11 นาทีนะเพื่อน
โอเค
ระวังระวังมันพวกมันมาอยู่
มึงก็ยังพากูมาว่ายน้ำเล่น มึงต้องการอะไร ภารกิจเราก็มีอยู่
ดูม้าดิดูม้าดิ
แขนแล้วนะ แขนแล้วนะแขนแล้วนะ
แขนล่างเหรอ
แมว
ก่อนหน้านี้ก็ทีหนึ่งแล้วที่แบบเอาม้ามาชนตู่สองรอบติดแล้วบินนะ
ได้ คนมันเบรกไม่เป็นไง ต้องมีอะไรมาหยุด
อะไรอ่ะความรักอ่ะ
เออ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ วันหยุดโลกครั้งนี้โดนครับโดนผลักไปแล้วนี่ก็สิบ
โอ้ยโอ้ย
ผลักโอ้ยโอ้โหมันครับผม
เฮ้ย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 
ไม่ยั้งครับไม่ยั้งครับไม่ยั้ง
เฮ้ย
บอกเลยคู่นี้แชมป์หยุดโลก
โอ้ย
เชียร์กด
โอ้ยทีเนี้ยใครเข้ามาใกล้วิ่งต่อยหมดเลย
แต่เขาขี่ม้ามึงจะต่อยไง
พี่ตู้วิ่งเลยป่ะน่ะ
อ้าว ตายด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยโดนเฉย
โดนด้วย
ผมไปทำภารกิจกับเพื่อนกันนะครับภารกิจกับเพื่อนกันนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงผมทักไลน์ไป
ทิ้งคนที่จับแล้วขึ้นมาอีกไปด้วย
ไอ้เหี้ยอะไรม้ามึงไวกว่ากู
มาขี่ม้ากูปะล่ะ
ยังไงต่อวะเนี่ย
ต่อยต่อยต่อย ไม่ไงแล้ว
มาไอ้ตู้ตัวไหนวะไอ้ตัวนี้แหละ ต่อยแม่ง <laughs> มามันสู้มาแม่งสู้
อีกทีต่อยอีกทีดิ
นี่แน่
ไม่
ไหนละดอกไม้ของฉัน
เอาหนึ่งสองสามเดิน
คือเริ่มแล้วเหรอ
ถ้าเกิดได้ยินเสียงปืนมันก็ ยิงกันเลย เอาไอสัตว์ไม่ยิงกันเลย
เฮ้ยโอเค
เอาไปเป็นอาหารปลาแบบ
มีประโยชน์ไง
หนึ่งสองสามเดิน อ้าว
มันได้ขนาดนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
อะไร
โอ้โหเมื่อกี้ต่อหน้าเลย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนอย่างนี้ดีกว่าครับคือว่าในเมื่อเรามีผู้หญิงเข้าตี้มาครับทุกคนต้องพูดสุภาพ
รอไม่สั่น
คุณ
โอเคนะครับเข้าใจไหมครับทุกคน
เข้าใจครับไอสัตว์แมวครับ
อ้าวไอ้เหี้ยระเบิดโพสทีนึงไหม
ได้
เฮ้ยโอกาสมาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ย
โอ้ย
อะไร
ว้าว โอ้ยโอ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิ อย่าเข้าลูกอย่า
เอาโอกาสมาเอาแวว
อย่าโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ที่รอยหมัดยังติดหน้าไม่เลย
เอา
เมื่อกี้ทำอะไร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  หาเรื่องเหรอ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 หาเรื่องโอ้ ตายยังวะตายยังวะ
ยัง
ตายยัง ยังไม่ตาย
อยู่ดิ้นอยู่เนี่ย
โอเคโอเค ดิ้นอยู่เออเอาให้ตายเอาให้ตายตายยังวะ เริ่มทนหน้าไม่ไหวแล้วอยากกด skip เหลือเกิน
ไม่แปลกคนเราทนหน้าทนเห็นหน้าตัวเองนานๆไม่ได้หรอก
อ้าวทำไมพูดจาหมีๆอย่างเงี้ย
ดีที่มีเชือก
มีคนดีที่มีเชือกอยู่ในนี้
ไม่มีใครเห็นเลยทั้งนั้น
มีใครชนต้นไม้ ต่อหน้าต่อตาเลย
อะไรเนี่ย
ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้นลืมไปซะเรื่องเมื่อกี้
ขึ้นหลังมาขึ้นหลังมาเร็ว
ไม่มีโยนพื้น
ไปแล้วมีคนตกเรือไปซิวตกเรือครับ
ไม่งอละไปเอาเรือคันอื่นก็ได้ปะ ไป ไป
โอ้
ใครครับทำอะไร
นี่เนี่ย
โอ้ยนิสัย
เฮ้ย bro
ครับจะ setting ม้าใหม่ก่อน
มึงโดนก็ขับแล้วแสดงความทุเรศต่อหน้าเขาอะ
ก็คือไก่ ไก่ อ้าวไก่ตกเหวไปแล้ว อ้าว หนังสารจริงมาดิ
ไอ้รถไฟมาไอ้ตัด
ไม่ดีเหรอ
เฮ้ยรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
เฮ้ยมันหลุดอ่ะมันหลุดอ่ะ มันหลุดไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว ไอ้จับกู
ไอ้
ปิด
โอ้ยโอ้ย
ไม่ทันแล้วเว้ยไม่ทันแล้วเว้ยไม่ทันแล้วศพเต็มรางรถไฟเลยอุ้ยขอโทษ ขอโทษค่ะพี่สาวฝาแฝดทั้ง9คนของฉัน นี่เลย โอ้ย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  นี่แหละ อ้าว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  ยับเลยยับเลยเนี่ย
โอ๊ย
ไปไปไป ไป
เดี๋ยวตู้มา
เกิดไกลมาก
โอ้โหโอ้โหไม่
เอา มาเลยก็ทำ
ได้ภาพจากมุมสูงก็ถือว่าดีมาก